สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ พรหมเมธอารีธาน วิศวกรอาวุโสจากบริษัท Toshiba Lifestyle นะครับ ภายในช่อง Toshiba T Solution ปันความรู้นะครับ วันนี้ผมก็ยังอยู่กับเครื่องกรองน้ำรุ่นใหม่นะครับ เป็นระบบ อาร์ โอ ของ Toshiba นะครับ ที ดับเบิลยู พี ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดสี่สาม นะครับ ซึ่งสามารถนะเชื่อมต่อกับระบบ Wi-Fi หรือควบคุมผ่านแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ โดย อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับผมจะพูดถึงในเรื่องของขั้นตอนการติดตั้งเบื้องต้นนะครับ ให้กับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นทีมบริการหลังการขายทุกท่าน หรืออาจจะเป็นคุณลูกค้าที่ได้มาเจอคลิปนี้ในอนาคตนะครับ โดยในการใส่ไส้กรองนะครับ จริงๆไส้กรองเนี่ยจะมีการแพ็คมีการซีลมาอย่างดีนะครับ อันนี้ผมแสดงให้เห็นก็คือแกะมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีการต่อชั้นแรกก็คือจะเป็นในส่วนของไส้กรอง พี พี หรือไส้กรองหยาบนะครับ สำหรับไส้กรองชั้นต่อไปก็คือคาร์บอนตัวที่หนึ่งหรือว่า ซี หนึ่ง ทุกครั้งที่มีการใส่นะครับ ในการใช้งานครั้งแรกจะต้องล้างไส้กรองคาร์บอนทุกครั้งในการเปลี่ยนใหม่นะครับ ในการใส่ใหม่ หากไม่ล้างไส้กรองคาร์บอนนะครับ ไส้กรองคาร์บอนซึ่งนะฮะจะอยู่ชั้นก่อนหน้าไส้กรอง อาร์ โอ ผงคาร์บอนต่างๆ มันจะไปสะสมในไส้กรอง อาร์ โอ และทำให้ไส้กรอง อาร์ โอ ที่ใหม่ๆเหมือนกันเนี่ยตันนะครับ จะไม่สามารถใช้งานได้ อันนี้นะครับก็มีหลายๆท่านแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ที่ไม่ทราบแล้วก็ไม่ได้ล้างนะครับ ก็เกิดการตันนะครับ เพราะฉะนั้นการล้างเนี่ยชุดหัวล้างหรือว่าหัวฝัดเนี่ยก็จะติดตั้งพร้อมไปให้กับทุกท่านอยู่แล้วนะครับ อันนี้มีคลิปวิดีโอสามารถไปชมย้อนหลังได้นะครับชั้นต่อไปก็จะเป็นไส้กรอง อาร์ โอ นะครับ ไส้กรอง อาร์ โอ ก็แกะออกจากกล่องนะครับ ใส่ได้เลย ชั้นสุดท้ายเป็นไส้กรองคาร์บอน ซี สอง นะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าควรจะล้างไส้กรองคาร์บอนเช่นเดียวกันนะครับ แต่หากว่าไม่ได้ล้างความเสียหายเนี่ยมันจะน้อยกว่า เนื่องจากว่าไส้กรองคาร์บอนเนี่ยมันจะอยู่ลำดับสุดท้ายนะครับ หากไม่ล้างก็คืออาจจะทำให้ผงคาร์บอนมันไหลเข้าไปปะปนอยู่ในท่อส่งน้ำในแท้งน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำเย็นหรือน้ำร้อนนะครับ ก็ควรจะต้องล้างไส้กรองคาร์บอนทั้งสองไส้นะครับก็ไม่ยากนะครับ อันนี้ก็คือให้ดูแบบสั้นๆเร็วๆนะครับเป็นในการเปลี่ยนไส้กรองหรือในการใส่ไส้กรองก่อนเริ่มใช้งานเนี่ยก็มีคร่าวๆเพียงแค่นี้นะครับ ต่อไปนะครับ อขอแนะนำวิธีการต่อท่อน้ำเข้าและน้ำทิ้งนะครับ เครื่องใหม่เนี่ยมันจะมีจุกสีขาวๆนะครับ ปิดรูอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ถอดออกก่อนด้วยการใช้ไขควงแบน กดนะครับปลดล็อกดันลงไปนะครับ ถึงจะสามารถดึงจุก พลาสติกสีขาวออกมาได้นะครับ ต้องกดปลดล็อกก่อนนะครับ คุณผู้ชายก็อาจจะมีความเชี่ยวชาญมากกว่านะครับ คุณผู้หญิงก็อาจจะทำยากนิดนึงแต่ก็สามารถทำได้นะครับ เราก็จะเห็นว่าด้านบนนั้นเป็นน้ำทิ้งนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นน้ำเข้านะครับ ท่านใดที่ฟังแล้วสงสัยน้ำทิ้งคืออะไรเนี่ย ก็จะมีคลิปก่อนหน้าที่เป็นการแนะนำ น้ำทิ้งหรือว่าน้ำความเข้มข้นสูงนะครับทำไมจึงต้องต่อนะครับ อันนี้ก็ปลายน้ำทิ้งก็สามารถเดินสายไปทิ้งณจุดที่สะดวกที่สุดใกล้ที่สุดไม่ว่าจะเป็น จุดซักล้างหรือภายนอกบ้านหรือเป็นเกาะไปกับท่อน้ำทิ้งระบบ เครื่องซักผ้าใดๆก็ได้ทั้งหมดนะครับ นี้ในกรณีที่เราต้องการจะถอดท่อน้ำทิ้งออกก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ใช้ไขควงแบนกด นะครับ ที่เป็นตัวล็อกสีเทาๆนะครับ ลงไปก่อนนะฮะแล้วค่อยดึงท่อออก นะครับ สาธิตให้ทุกท่านได้เห็นภาพที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง นะครับสำหรับน้ำดีน้ำประปาหรือน้ำเข้าเนี่ยอันเดียวกันนะครับเอาเรียกสั้นๆว่าน้ำเข้าแล้วกัน นะครับ เราก็ไปต่อแยกมาจาก ก๊อกน้ำประปาที่ใกล้ที่สุดโดยที่ทางโตชิบ้าเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์สำหรับ เป็นวาล์วสามทางในการแยกมาให้อยู่แล้วนะครับ เมื่อ สมมุติเราต่อน้ำมาเรียบร้อยนะครับ เราก็เปิดน้ำนะครับ ที่วาล์วสามทางของเราให้น้ำเนี่ย มันเข้าไปรอที่จะ ผ่านการกรองให้กับ เครื่องกรองน้ำนั่นเองนะครับ ในขั้นตอนการต่อนะครับ แยกน้ำผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ เพราะเคยมีคลิป ก่อนหน้าสามารถไปดูเพิ่มเติมได้ อาจจะให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ในการต่อท่อ นะครับ จากวาล์วสามทางนะครับ ที่ต่อกับก๊อกประปา นะครับ จุดใดจุดหนึ่งเรียบร้อยเนี่ยเพื่อจะนำมาจ้ำเข้ากับที่วาล์วสามทาง ก็คือท่านต้องถอดตัวน็อตออกนะครับ สวมไปที่ท่อ แล้วดันท่อเข้าไปที่ ในส่วนของตัว จุดเสียบของก๊อกน้ำแล้วก็หมุนเกลียวให้แน่นนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็จะได้น้ำเพื่อที่จะต่อไปยังเครื่องกรองน้ำแล้วส่วนที่เห็นด้านบนที่นิ้วผมนะครับ จับอยู่ซ้ายกับขวาเนี่ยก็คือจุดที่จะไปต่อกับก๊อกน้ำประปานะครับของท่านนั่นเองไม่ว่าจะเป็นก๊อกน้ำที่อยู่ใต้ซิงค์นะครับ เราก็ถอดก๊อกเดิมออก สวมวาล์วสามทางเข้าไป แล้วก็เอาก๊อกเดิมมาใส่ แล้วก็ทางที่ต่อน้ำมาเมื่อกี้ก็คือจะเป็นวิธีการแยกน้ำมาใช้งานนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการ ติดตั้งในเบื้องต้นนะครับในการใช้งานเตรียมการใช้งานนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการ ติดตั้งไส้กรอง ล้างไส้กรอง และ ในส่วนของการ ต่อท่อน้ำเข้า ท่อน้ำทิ้ง และการจ้ำน้ำนะครับ ขอจบข้อมูลไว้เพียงเท่านี้สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ